Yeah.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำโฆษณาใน Google Ads เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ช่วยให้การทำโฆษณาเป็นเรื่องง่ายขึ้น แถมยังเจาะจงกลุ่มเป้าหมายที่สนใจได้ลึกและตรงจุดมากขึ้น ผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Google Ads หรือ Google AdWords ส่วนการทำงานและวิธีการทำก็ไปดูในวิดีโอได้เลยครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะมาสอนเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Google AdWords นะครับ ก็ให้พิมพ์ธรรมดาไปเลยนะครับ ใน Google ว่า Google AdWords นะครับ แล้วก็ไปที่อันแรกนะครับ นี่แล้วเราก็กดเข้าไปได้เลย แล้วพอเราเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ย เราก็จะมีให้กดคำว่าเริ่มเลยนะครับ ก็ใครที่มีอีเมลของ Google อยู่แล้วกดเริ่มได้เลย แต่ใครยังไม่มีก็สมัครอีเมลของ Google ก่อนแล้วค่อยกดเริ่มนะครับ โอเคครับ พอเรากดเริ่มแล้วเนี่ย มันจะมีหน้าต่างแบบนี้เด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากดออกหน้าต่างนี้ไปก่อน แล้วก็มาดูตรงที่สร้างบัญชีโดยไม่สร้างแคมเปญก่อนนะครับ มันจะง่ายต่อการทำแคมเปญของเรามากกว่าที่เรามานั่งใส่แคมเปญทีละตัวนะครับ โอเค พอเรามาหน้านี้แล้วเนี่ย จะเป็นหน้าการยืนยันข้อมูลการชำระเงินของเรานะครับ ก็ให้เราเลือกประเทศของเราไป แล้วเวลาเนี่ยมันจะอยู่ติดกับประเทศนะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกอะไรไปเนี่ย เวลามันก็จะเป็นตามประเทศนั้นๆไป แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับของการชำระเงิน ก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นที่มันลิงก์มากับของ Google นะครับ ของอีเมลของ Google ก็ลองเช็คดูนะครับว่าถูกหรือเปล่า ส่วนวิธีการชำระเงินเนี่ยให้เราเลือกเอาได้เลยนะครับ ว่าจะชำระเงินเป็นบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต หรือเป็น True Money Wallet ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นการชำระเงินอัตโนมัตินะครับ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้มาที่ข้างล่างนะครับ มันก็จะถามว่าต้องการให้มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยโทรมาคุยกับเราไหม ถ้าต้องการก็ติ๊กใช่ แต่ถ้าไม่ต้องการก็ติ๊กไม่นะครับ ผมไม่ต้องการผมก็ตอบไม่แล้วกันนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็กดส่งนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นการยืนยันการตั้งค่าบัญชีของเราอีกทีนะครับ มันจะให้เราเลือกประเทศนะครับที่เราจะต้องเรียกเก็บเงิน แล้วก็สกุลเงินที่เราต้องการนะครับว่าเราอยากได้สกุลเงินแบบไหน ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นต้องการคำแนะนำครับเกี่ยวกับแคมเปญที่ทำเนี่ยหรือว่าของตัว Google Ads เนี่ยจากผู้เชี่ยวชาญไหมนะครับ ถ้าไม่ต้องการให้เขาโทรมาอธิบายเนี่ยก็กดไม่นะครับ แต่ถ้าต้องการก็กดใช่ ส่วนผมขอกดไม่แล้วกันนะครับ พอตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรากดส่ง พอเรากดส่งแล้วเนี่ยมันก็จะบอกว่าบัญชีของคุณดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากดไปที่สำรวจบัญชีของเราได้เลยนะครับ พอเรากดสำรวจบัญชีของเรามาแล้วเนี่ยเราก็จะมาโผล่หน้าที่เป็นหน้าแรกของ Google Ads เลยนะครับ เป็นหน้าสร้างแคมเปญต่างๆ ต่อไปก็ให้เรากดไปที่แคมเปญใหม่นะครับ เพื่อสร้างแคมเปญของเราที่จะเป็นแคมเปญแรกนะครับ ส่วนหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าของวัตถุประสงค์ในการทำโฆษณาของเรานะครับ ว่าอยากจะกระตุ้นยอดขาย หรือว่าจะเป็นโอกาสในการขายนะครับ หรือว่าอันนี้ก็จะเป็นการเข้าชมเว็บไซต์นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นการโปรโมทแอป จะช่วยเรื่องการตอบโต้และการลงทะเบียนล่วงหน้าที่เพิ่มมากขึ้นนะครับของยอดโฆษณาของเรา ถ้าเรามีร้านค้าก็เลือกอันนี้นะครับ จะเป็นการโปรโมทร้านค้าในพื้นที่ของเรา ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นการ custom เองนะครับ เราสามารถเลือกกำหนดได้เลยว่าเราจะได้เป็นแบบไหนนะครับ จะเพิ่มยอดขาย การเข้าชมเว็บไซต์ไหม หรือการโปรโมทแอปนะครับ เราเลือกได้เลย โดยที่เราไม่ต้องทำตาม preset ที่เขาให้มานะครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนเรื่องยอดขายนะครับ ก็กดที่ยอดขายเลย ถ้าเราเนี่ยอยากจะโฆษณาเนี่ยเราสามารถเลือกแบบไหนได้บ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการค้นหาแบบปกตินะครับตาม keyword อันนี้ก็จะเป็น Display Display ก็จะเหมือนการโชว์ข้างๆนะครับของคำต่างๆที่เรา search ลงไปใน Google นะครับ ส่วน Performance Max เนี่ยก็จะเป็นลูกเล่นของเขานะครับ ซึ่งมันก็จะรวมๆหลายๆอย่างเข้าด้วยกัน Shopping นะครับก็จะเหมือนการที่เราเนี่ย search หาพวกเสื้อผ้ารองเท้า ก็จะมีพวก Lazada เนี่ยหรือว่า Shopee เนี่ยขึ้นมาข้างๆ อะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็วิดีโอก็จะเป็นการโฆษณาผ่าน YouTube ผ่านวิดีโอของเราที่จะเป็นการนับการ skip 5 วิ 10 วิ การ skip ข้าม 5 วิแรกได้อะไรทำนองนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าตัวอย่างโฆษณาแต่ละอันเนี่ยจะไปโชว์อยู่ตรงไหนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาคร่าวๆนะครับของการใช้ Google Ads ก็พอเราเนี่ยใส่ keyword ลงไปนะครับ สมมติว่าผมใส่คำว่าชุดผู้ชาย มันก็จะมี keyword เนี่ยที่เป็นรูปภาพข้างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกของ playlist นะครับ ก็จะขึ้นข้างๆอย่างนี้ ถ้าเป็น shop นะครับก็จะขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็น search เนี่ยจะขึ้นอยู่แบบลิงก์แรกอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ผมก็จะเลือกเป็น search ละกันนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะโผล่มาหน้านี้นะครับ เป็นหน้าที่ให้เราเลือกได้ว่าจะเป็นการเข้าชมเว็บไซต์เฉยๆ การโทรศัพท์เข้ามา การชมร้านค้า หรือการดาวน์โหลดที่แอปพลิเคชันนะครับ ก็ผมก็ขอเลือกการเป็นเข้าชมเว็บไซต์ละกัน พอเราเลือกการเข้าชมเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกเว็บไซต์ของธุรกิจนะครับ หรือ URL ในธุรกิจของเราเนี่ยตรงช่องนี้นะครับ พอเราได้เว็บไซต์ที่เราต้องการใส่แล้วเนี่ย ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันก็จะให้เลือกเป้าหมายใน conversion ของยอดขายนะครับ ว่าจะให้เป็นเมื่อมีคนซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณ ซื้อการให้บริการ เพิ่มในรถเข็น หรือว่าเริ่มการชำระเงินนะครับ มันจะคิดจากตรงนี้นะครับ ของผมขอเลือกเป็นซื้อแล้วกัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เป็นการตั้งชื่อแคมเปญ เราจะตั้งชื่อแคมเปญอะไรก็ได้นะครับ ของผมขอตั้งเป็นรองเท้าในฝันก็แล้วกันนะครับ พอเราตั้งชื่อแคมเปญเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้กดยอมรับและดำเนินการต่อไปเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราเลือกว่าเรามีจุดประสงค์อะไรในการทำโฆษณานี้นะครับส่วนผมขอเลือกเป็นจำนวนคลิกนะครับ พอเลือกแล้วเนี่ยก็กดถัดไปได้เลย ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าแคมเปญนะครับเขาก็จะให้เราเลือกได้ว่าเราจะให้โฆษณาเนี่ยไปปรากฏอยู่ตรงไหนนะครับ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นการ search หานะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ใต้ลิงก์นะครับ ส่วนเครือข่าย display เนี่ยจะอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ พอมาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเลือกสถานที่ตั้งนะครับ เราก็เลือกทุกประเทศและเขตแดนไป หรือจะเลือกแค่ประเทศไทยก็ได้ แล้วมันก็สามารถเพิ่มสถานที่ตั้งเป็นประเทศอื่นได้นะครับ แต่ผมขอเลือกประเทศไทยแล้วกัน ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นภาษานะครับ ก็ถ้าใครเนี่ยมีลูกค้าเป็นคนไทยส่วนใหญ่ก็ใส่คนไทยอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าใครมีอังกฤษด้วยก็ใส่อังกฤษไปด้วยนะครับ อย่างนี้ก็ได้ อันต่อไปก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับ อันนี้มันก็จะเหมือนว่าเราตีกรอบเนี่ยให้เขาแคบลง ยิ่งเรามีข้อมูลให้ Google มากเท่าไหร่นะครับ Google ก็จะยิ่งยิงโฆษณาของเราเนี่ยไปยังกลุ่มเป้าหมายครับได้มากขึ้นนะครับ และตรงจุดมากขึ้น ก็การตั้งค่ากำหนดเป้าหมายนะครับ ก็เราจะตั้งค่าเป็นการสังเกตการเฉยๆก็ได้หรือจะเป็นกำหนดเป้าหมายเลยเราก็จะต้องขึ้นไปเลือกข้างบนนะครับ แต่ผมขอเลือกเป็นการสังเกตการเฉยๆแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ข้ามไปเลยกดถัดไปนะครับโอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็น keyword โฆษณานะครับ ที่เราจะเอานำมาใส่ เวลาที่มีคนโฆษณาตาม keyword พวกนี้เนี่ย โฆษณาของเราก็จะโชว์นะครับ ก็สมมติว่าผมอยากจะหา keyword ให้ตรงกับ Lazada เนี่ย ผมก็ป้อนเข้าไปเลย แล้วก็กดรับแนะนำ keyword นะครับ แล้วมันก็จะมีบอกเลยว่าอะไรอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับ เราก็ไม่ใช้อันไหนสามารถลบได้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันโอเคแล้วเนี่ย แล้วถ้าเราจะใช้ทั้งหมดนะก็กดใช้ทั้งหมด โอเคครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นการทำตัวของโฆษณานะครับ ก็ มันก็จะมีให้ใส่ URL นะครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ แล้วก็มีเส้นทางที่แสดงนะครับ อันนี้ก็จะต่อหลังไป แล้วก็บรรทัดแรกนะครับ สมมติว่าเราอยากใส่ keyword อะไรเราก็ลองใส่ไปนะครับ รองเท้าผ้าใบ ตรงจอตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับสมมติผมลองใส่ไป ถ้าอยากให้มันล็อกเลยเนี่ย ให้กดตรงเข็มหมุดตรงนี้นะครับ มันจะล็อกให้แสดงในตำแหน่งนั้นนะฮะ สมมุติว่าผมใส่ไป 3 บรรทัดแรกนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้เลย หรือว่ามันอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นแบบให้เราดูไปเรื่อยๆ พอเราใส่ได้แล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคำอธิบายข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมีให้ใส่ชื่อของธุรกิจนะครับ ใส่ลิงก์ ข้อความเสริมนะครับ ถ้าสมมติว่าเราใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ให้ไปที่ถัดไป ต่อมานะครับ ก็เป็นงบประมาณ งบประมาณเนี่ยเขาก็จะมีแนะนำให้เรานะครับ เยอะแยะไปหมด ก็ใครที่จ่ายตังค์เยอะเนี่ยก็จะโดนเห็นได้เยอะนะครับ ส่วนใครที่จ่ายตังค์น้อยก็จะไล่ลงไป อาจจะแสดงน้อย แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่แสดงเลยนะครับก็สมมติว่าผมจะใส่ไป100นะครับ พอเราใส่ตังค์เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ให้กดถัดไป โอเค ก็พอมาถึงหน้านี้นะครับ ก็แปลว่าทุกอย่างเนี่ยเสร็จแล้ว แล้วก็กดเผยแพร่แคมเปญได้เลย โอเคครับ แล้วก็มันจะมีให้เราแก้ปัญหานะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจไปนะครับ โฆษณาจะยังไม่แสดงนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้จ่ายตังค์ นี่ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของการทำ Google Ads โฆษณา Search นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ